บ่ทันได้เฮ็ดอยู่เล่มสองน่ะ
เล่มหนึ่งของป.6มาของป.5
แสดงว่า100 บาทก็ลดให้เพื่อน15 บาทแสดงว่าแก้วตาขายเท่าไหร่ถ้าหนึ่งคิดเป็น1ใน100อ่ะ ขายเท่าไหร่คะ
ขาย
5
จาก100
900
แล้วอะไร85ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเป็น85ส่วนด้วยอะไรคะ
ด้วย
ส่วน100คูณอะไร
908
ถูกต้องอ่ะเขียนสิคะ
980โดย
85
85ส่วน100คูณ980
ตัดศูนย์เลยเหรอ
ตัดศูนย์เลยตัดได้ตัดเลย
เป็น
ลบ 85
คูณเท่าไหร่ คูณ900
ศูนย์
85ส่วน100คูณ980
ศูนย์
อะไรอีกคะตัดได้อีก แม่5 5 2เป็น10 5 1เป็น5ลบ8ลบ5เหลือเศษ3 5อะไรได้35 5 7 35แม่อีกค่ะ2 2 1 2 2อะไรได้98ครึ่งหนึ่งก็ของ98คือเท่าไหร่
4 เอ้ย
49เพราะฉะนั้นเป็น17คูณ49ถ้าคูณให้ง่ายถูกคูณให้ง่ายนะคะก็จะเป็น17คูณกับ50ลบ1
ผู้ครูบอกว่าวิดีโอคนปกติ
17 5
คนหนึ่ง
ได้เขียนเขียว
นี่คือได้พิเศษโรงเรียนเรียน เล่นหนองก็ทำเกมเนาะ
850ลบ17ก็จะเหลือ800เท่าไหร่คะ แสดงว่าเพื่อนขายในราคาเท่าไหร่833 บาทถูกต้อง
อนุบาลของเรา
อนุบาลรับ4 ปี
4 ปี 3 ปีครึ่งว่ะ โอ้โห
ต่อนะคะ เสร็จแล้วยัง ขนซื้อรองเท้าคู่หนึ่งราคาเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่
140
ขายไปได้กำไรเท่าไหร่คะ
833
ไปแล้ว33กำไรเท่าไหร่เอ่ย กำไรเท่าไหร่
ฮะ
กำไรเท่าไหร่คะ 15% แสดงว่าถ้า100 บาทต้นทุนคือ100กำไร 15% ก็ต้องเป็นขายเท่าไหร่115ส่วนด้วย100คูณราคาที่ขุนซื้อมาคือ 1,240 ขายกำไรแสดงว่า
ยังไงดอกโอย
โอ้ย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 ขายถ้าได้กำไรแสดงว่าขายเพิ่มขึ้นใช่ไหมสมมติซื้อมา100 บาทขายได้กำไรก็แสดงว่าเพิ่มขึ้นไปอีก15 บาทก็ขาย115ใช่ไหมคะถ้าเทียบกับ100หนูก็ตัดทอน เอาแม่อะไรตัด แม่10ก่อน
แม่
ที่ตัดศูนย์ตัดศูนย์เพราะเอาแม่10หารนะคะ10หารมันก็จะลดศูนย์ออกไปเอาแม่5ค่ะทีนี้5 2เป็น10 5 2เป็น 10 5 3 15 2 1 2 2 6 12และ2
อยากมีหน้าหนาวแล้ว
2เป็น4จะเหลือ23คูณกันกับ62นะคะ คูณเลขปกติได้ ทดนะคะไม่ต้องเขียน3 2 23 3 2 6 6 3 18 2 2 4 6 2 12รวมกันเป็น 1,426 เห็นไหมจากตอนแรกซื้อมา 1,200 ขายไป 1,400 ก็ได้กำไรเห็นใช่ไหมคะ
ใช่เดียวใช่เดียว
กำไรเห็นเลยขุนขายรองเท้า ต่อเลยนะคะ
อย่าบ้าว่า
ผู้ค้าทำที่เปิดบัญชีของเขาเองมันอายุกี่ปีขึ้นไปหรือว่าเฮ็ดตอนใดก็ได้
เอาเลยครับเอาเลยครับ
เปิดบัญชีของเราเองเหรอคะบรรลุนิติภาวะเอ้ยไม่ใช่บรรลุนิติภาวะเป็นนางสาวอะ
แปด
15 15
ที่ทำไปเท่เท่
หน้าขาวเลย
หนักขา เข้าหอย
เดี๋ยวของแม่ดีกว่าเดี๋ยวแม่
เดี๋ยวเว้ยเอา
อ่านอ่านอ่าน
เย่คุณละเซมึงนะ
ไม่ใช่กูจะโหลดรูป
หลาคือเป็ด หลับ
พูดสิโลลูก
ผู้ค้าทุกมือผู้คุยกันหลายอยู่ผู้ค้าด้วยหน่อยเดียว
ยิ้มอะไร คุยกัน800 ล้านเรื่อง
42
นอนหลับส่วนใหญ่นอนหลับ <laughs> หน้าละ13ใช่ไหมคะต่อไป
เมื่อนั้นยังเห็นแต่ดูของการอยู่กับไอ้วัน แฟนเราลงปี
หน้าละ13เพื่อนครูนั่นแหละนักเรียนชั้นป .6 โรงเรียนแห่งหนึ่งมีกี่คน สายตาสั้นกี่คน
สี่
4คนนักเรียนที่สายตาสั้นคิดไปแล้วเท่าไหร่
ไม่กัน
ก็ นักเรียนก็ต้องเอาคนที่สายตาสั้นคือกี่คนนะคะ
สี่
4คนส่วนด้วยนักเรียนทั้งหมดมีกี่คน
แปดแปด
โอ้โรงเรียนนี้ทำไมมีน้อยจังเลยคูณไม่ใช่สิไม่ใช่น้อยสิ
ห้อง
มันเยอะนี่หว่าเพราะว่าป .6 เนาะคูณด้วยอะไรคะเขาถามหาร้อยละเท่าไหร่ร้อยละเท่าไหร่ก็ต้องคูณเข้าด้วย100การคิดร้อยละก็คูณเข้าด้วย100นะคะตัดทอนค่ะ0ตัด0
เป็นห้องที่มัน
คุณจะว่าเขาเขาแปดสี่คนแล้วเนาะครูค่ะ
4 1 4 4 2 เป็น8 ใช่ป .6 ก็80คนแล้ว
ฟ้องก็ต้องที่พวกใหญ่กูนะ
ไม่เขาก็ต้องทั้งสายชั้นเขาก็ต้องแบ่งเป็นห้องละ 20อย่างนี้
แบบมาเล็แบบของหนึ่งของสอง
2 1เป็น2 2 5เป็น10แสดงว่าคิดไปกี่เปอร์เซ็นต์คะที่สายตาสั้น 5% หรือร้อยละ5ความหมายเดียวกันนะคะ หรือร้อยละ5
แบบเป็นระดับแง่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 
แบบ
โอเคไหมคะ
เรียกที่จานหน่อย
การคิดเปอร์เซ็นต์ก็คือเอาจำนวนตัวนั้นส่วนด้วยจำนวนเต็มของมันนะคะ
แย่ได้
คูณ 100
แล้วก็คือ โยน หัวประมาณชาติน้อย
ร้อยละ 5
เลยครับ
โอเคนะคะ ต่อไป ในถังน้ำมีน้ำกี่ลิตรคะ
8 ลิตร
ใช้ไปเท่าไหร่
7 ลิตร
17 ลิตรก็แสดงว่าใช้ไป17เขาถามว่าใช้น้ำไปคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ก็17ส่วนด้วยมีทั้งหมดเท่าไหร่นะ
100
68 68คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ก็ต้องคูณเข้าด้วย100เอาตัดทอน หนูว่า17คูณอะไรได้64 68เอ้าคุณครูว่ามันลงตัว17 4ป่ะ17 4นะนักเรียนลองคูณเลขคูณหน่อยพร้อมกัน7 4เท่าไหร่
7 4
28ทด2ใช่ไหม4 1เป็น
8 2
4เป็น6แสดงว่าลงตัวไหมคะ
6
ลง17 1เป็น17 17 4เป็น68นะ เหลืออะไรอีกทีนี้
100
เหลือ100กับอะไร
100
100กับ4ตัดทอนกัน100แบ่ง4คนได้คนละเท่าไหร่
คนละห้า
คนละ25ง่ายไหมเพราะฉะนั้นแล้วก็25คูณ1ก็เป็น25แสดงว่าเขาใช้ไปร้อยละ25แล้วใช่ไหมคะ คุณก็ถาม
ใช้ไป 25%
25% ร้อยละ25 25% แสดงว่าในความหมายใช้ไปร้อยละ25นี่คือใช้ไป1ส่วนเท่าไหร่
1 ส่วน 100
ไม่
1 ส่วน 2
เฮ้อครึ่ง
25
100น่ะ100 100คือ10 นิ้วใช่ไหม ใช้ไป 25% คือใช้ไป2 นิ้วครึ่ง
1 1
ใช้ไป1ส่วน4ถ้าใช้ไป50ใช้ไปเท่าไหร่1ส่วน2 50% ใช้ไป1ส่วน2ใช่ไหม งงนะสิ <laughs> ถ้าใช้ไป 20% 20% คือ1ส่วนเท่าไหร่
1 ส่วน 3
1ส่วน 5งงปะเนี่ยงงแน่นอนเลยอ่ะ1ส่วน2นักเรียนทำให้เป็น100ทำยังไงโอ้โทษที
เอา
ทำให้เป็น100คูณเข้าด้วยอะไร คูณ50ใช่ไหม
โอ้
เป็น50ส่วนอะไรคะ ส่วน100แสดงว่าถ้าใช้ไป 50% คือใช้ไปครึ่งหนึ่งคือ1ส่วน2ใช่ไหมคะ และทีนี้ถ้าใช้ไป 25% ก็25ส่วน100ตัดทอนสิ ก็คือ5 25 1เป็น25 25 4เป็น100แสดงว่าใช้ไป1ส่วน4ใช่ไหม การที่ใช้ไป 25% คือใช้ไป1ส่วน4นี่แหละที่ครูความหมายที่ครูต้องการสื่อสารเฉยๆไม่มีอะไร อ่ะลุงพลค่ะลุงพลที่ดังๆอยู่ตอนนี้ค่ะ
ก็ลุงพล
ลุงพลที่ร้องเพลง
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
อะไรวะ <laughs> ผลิตอ้อยเท่าไหร่คะ
ลอย
เมตริกตันหรือว่าตันนี่แหละนะคะ160 100 650เมตริกตันก็คือตันนั่นแหละ650ตันนั่นแหละค่ะ ทีนี้ปีนี้ผลผลิตได้เพิ่มอีกเท่าไหร่คะ
8 ปี
78
8อะไร
78เมตริกตันเมตริกตันก็คือตันนั่นแหละ เมตริกตัน
ผล
เมตริกตันความจริงก็คือตันนั่นแหละเพราะว่ามันเป็นมาตราเมตริกนะคะเมตริกถามว่า ปีนี้ได้ผลผลิตเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละเท่าไหร่นักเรียนเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ
78
78ก็เอา78ส่วนด้วยปีที่แล้วลุงพลผลิตได้เท่าไหร่นะคะ650นะอันนี้คือเพิ่มขึ้นร้อยละเท่าไหร่ก็เอา78ส่วนด้วย650คือต้นทุนของปีที่แล้วนะ คูณร้อยหาร้อยละนะคะตัดทอนค่ะ ตัดทอน
ทุกวันนี้เราสอบดังผมความทุกคน
ใช่
ดังเพลงดังนับมือเพลงดังตัดหู
เขาเลิกฮิตแล้วเขาเลิกดังแล้วมีคนตายคนใหม่เริ่มเยอะขึ้นเยอะขึ้นนอกจากน้องชมพู่แล้วเขาก็เลย มันไม่ได้มีแค่น้องชมพู่ที่ตายค่ะ มันตายหลายคนแล้วค่ะมันไม่ควรจะเป็นข่าวอะไรแล้ว นั่งอยู่นี่ญาติหนูอาจจะตายก็ได้ ญาติเราอาจจะตายก็ได้
โอ้ย
ไม่ได้แซงพูดความจริง
ทุกวัน
ญาติผมบ่ได้ตายญาติผมป่วยซื่อ
ทุกวันทุกวันทุกวันเราเพลงเนี่ยดังดังเลยได้รู้ แค่ดังกินเขาซื้อยอดวิวยอดอันล่า
ดังดัง
นั่งกินเขาอยู่นั่ง
อ้าว 5
เออดังกินเขา
5 2เป็น
เจ็บ
10 5 1เป็น5 5 3 15 13คูณอะไรได้78นะนักเรียนว่า
3คูณอะไรได้78
ลงท้ายด้วยอะไรดี3คูณอะไรลงท้ายด้วย8 3 7 21 3 8 24 3 9 27 3 6 18แล้ว6 3 18นะคะ6 1เป็น6ตัวทด1เป็นเท่าไหร่
พอดี
78แสดงว่า13 1เป็น13 13 6เป็น78เหลือเลขอะไรที่คูณกัน
2 6
6 2เท่าไหร่12นะคะแสดงว่า เขาผลิตอ้อยได้เพิ่มขึ้นร้อยละเท่าไหร่คะ
2
ร้อยละ12หรือ 12% นะคะ
เดี๋ยวมาเริ่มเมื่อ แก้ว เดี๋ยวแม่
ต่อไปค่ะ
เอาไฟดับ นะไฟปีกุลบ ไฟดับบางทีโอบอกให้เยี่ยมบอก
แม่ไม่นะ
ทำไมคอมไม่ดับอ่ะ
นั่งแอมบักลีโอบอกให้นั่งแอม
รีบเปิดเบอร์หาเลยดิ
บักลีโอบอกให้เยี่ยม เยี่ยมเบอร์หา เลยนะ
เต้นเบอร์หาคุยเลยค่ะ
เบอร์3สิ เอาไม่เห็นนะ
เอาไม่
อ่านโจทย์ในข้อต่อไปค่ะในสวนมีต้นมะพร้าวกี่ต้น
75ต้น75ต้น
แล้วไงต่อ
4 5ต้น ต้องเอา30ต้น 4 5ต้นเนี่ย45
ผู้ค้าทำกีหน้าเนี่ย
800หน้า
ฮะ
ทำ800หน้า
ลบเลขศูนย์ออก
ทำ800หน้า
ดูในสวนมีต้นมะพร้าวกี่ต้นนะคะ
7
75ต้นเป็นต้นมะม่วงเท่าไหร่
4 5 4 ผู้บอกเลยนะ
ต้น บอกมา 30
สี
ต้นเงาะ
เอากัน
ยังมีนี่
วิทย์ห้องกู
กูว่ามันงอนหรือมันยังเหรอกูว่า
โอ้ย
เงาะ
ไป
เขาถามว่า
กูว่าเราสองกับสาม
เออไม่ได้
มะพร้าว คุณครูถามว่าทั้งหมดแล้วในสวนนี้นี่มีต้นไม้ทั้งหมดกี่ต้น มีต้นไม้กี่ต้น
เบอร์สองก็ปิด ปิดเบอร์สอง เบอร์สามก็ปิด
มีต้นไม้
โอ้ยฟังครูไม่ต้องเปิดหรอกไม่ต้องปิดหรอกนั่งเรียนไม่เฉยๆนี่อย่าสนใจพัดลม
150เหรอครับ
เท่าไหร่คะ
150
75บวก45มันได้120ใช่ไหม120บวก30เป็นร้อยเท่าไหร่คะ
150
150ต้นแสดงว่าทั้งหมดทั้งสวนมี150ต้นต้นมะพร้าวคิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ของผลไม้ในสวนก็ต้องเอาต้นมะพร้าวกี่ต้นนะ
75
ข้อ1 75ส่วนด้วย150คูณอะไรคะ
คูณ 100
คูณ100แล้วหนูรู้ว่า75มันเป็นครึ่งหนึ่งของ150ใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันก็คิดเป็น 50% เลยได้ไหม
ได้เลย
คุณครูคิดแบบสั้นๆเลยนะคะ
อยากเป็นต้น
ครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งก็คือ 50% ใช่ไหม
ใช่
ต่อไปข้อ2ต้นเงาะคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของผลไม้ ไม้ผลในสวน เงาะมีกี่ต้นนะ
45
45 30
เงาะอันนี้ 30ส่วนด้วยอะไรคะ
30 ส่วน 150
30 ส่วนด้วย 150คูณ100ตัดทอนได้ง่ายมากข้อนี้0ตัด0ไปก่อน ตัด0ให้หมดเลยเพราะฉะนั้นเหลืออะไรคะ
2 1 5
เพราะคุณตัดผิด
อ๋อรูปแบบบทเหรอ
0ตัด0มันไม่ได้ตัดกันนะข้างๆกับข้างๆกับข้างบนตัดกันไม่ได้นะจะเหลือ300ใช่ไหมคะ300ส่วนด้วยอันหยัง
300ส่วนด้วย
15เป็นเท่าไหร่300ส่วน15นี่15อะไร30
5
15 2เป็น30เพราะฉะนั้นกี่เปอร์เซ็นต์คะ
10%
20% ค่ะ
9%ครับ
หนาวสิพวกโฟมใส่แต่เสื้อแขนยาวไม่ใส่เสื้อข้างใน อย่าว่าเขาไม่รู้นะดูบางๆมาก ใส่ไหมอ่ะ ใส่ชุดไทยไหมน่ะ มันบางจังล่ะนึกว่าไม่ได้ใส่
ใส่รถเมล์อยากขี่รถเมล์
อ่ะข้อต่อไปข้ออะไรคะ ข้อ 3
1 4.3
อะไรนะ
โอ้
45 มะม่วงนี่45ต้นของต้นมะพร้าวมะพร้าวกี่ต้นคุณครูถาม
ใช่ 45
เฮ้ยมะม่วงนะ45มะพร้าวเท่าไหร่
7
75
มะพร้าว 75แสดงว่ามันต้องส่วนด้วย75เพราะมันถามว่าของมะพร้าวนะคะมันไม่ใช่
20
โมแมน
ของทั้งหมดคะ
กินเลยมี
เขียนผิดมาก
นี่นะ
โฟมไม่อ่านโจทย์เลยค่ะ
อะไร
โมแมนกินลีดลีดไม่โมแมนกินอันนี้
อ่ะ
เถียงอะไรกันกระดอกกระเดียดเนี่ย
ฟังไหม
เอาไม่5ตัด5อะไร45
ห้าแป๊บหรือมาที่ของเดียว
เก้า
59ไม่5อะไรได้75
5
ห้า
53ก็65 53 5 55
55เป็น75ค่ะ แม่3ตัดได้อีก
ตัดได้
3 3เป็น9 3ได้15
เมื่อกี้ครูก็บอกเป็ด
แล้วแม่5ตัดกับ100ได้5อะไรได้100คะ20เพราะฉะนั้น ต้นมะม่วงคิดเป็นกี่เปอร์เซ็นต์ของต้นมะพร้าว
60
60% นั่นเองเขาถามหาต้นของต้นมะพร้าวนะคะเพราะฉะนั้นต้องส่วนด้วยต้นมะพร้าวนะไม่ใช่ของทั้งหมดนะคะ มันไม่เหมือนกัน พูดอะไรเถียงอะไรกันอีกเถียงอะไรกันอีก ต่อไป จะหมดหรือยังนี่เหลือกี่หน้า
โอ้ยอย่ามาลายนะครูแปด
มือละสามน้ำไม่มีมา
โอ้ นั่งตั้งเราไม่น้อยมา
ครับก็แล้วครับมี
ในต้นแก้มันมีประโยชน์นะครูค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
อันนี้ก่อนอันนี้ก่อน
มึงได้มีประโยชน์อะไรกูครับ
ต้นเดือนมกรา
นายเดียวมึงเนี่ยมีประโยชน์ครับ
ต้นไม้ที่หยกปลูกไว้สูงเท่าไหร่คะ
120
เดือนสิงหาสูงเท่าไหร่
168
ถามว่าต้นไม้นี้สูงเพิ่มขึ้นจากมกรากี่เปอร์เซ็นต์ลบกันที่168ลบ120
เหลือ48
48ใช่ไหมคะก็ต้องเอา48นะคะส่วนด้วยจากเดือนมกราแสดงว่าต้องส่วนด้วยความสูงของเดือนมกรา120คูณ100คิดเป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ ตัดทอน0ตัด0 12อะไรได้48
12 2 4
12 4เป็น48ก็เหลือเลขอะไรคูณกัน4คูณ
10
10ได้กี่แสดงว่าต้นไม้นี้เพิ่มขึ้น40เท่าไหร่คะ
ก็เป็น 40
40% เลยครับ ต้องส่วนด้วยความสูงเดือนมกรานะเพราะเขาถามหาจากเดือนมกรานะคะ
มี
ครับ
6
พอยัง ไปยัง
พอแหละ
ครูคะก็
ไม่อยากเป็นมาแต่ครูแฟน
ยังอ่ะต่อไป สัปดาห์ที่แล้วมีผู้ชมพิพิธภัณฑ์เท่าไหร่คะ
3,200
สัปดาห์นี้มีผู้ชมเท่าไหร่
2,400
สัปดาห์นี้มีผู้ชมลดลงจากสัปดาห์ที่แล้วร้อยเท่าไหร่ลบกันก่อนใช่ไหมคะ 3,200 ลบ 2,400 ได้กี่ร้อยเอ่ย8ไหม800นะแสดงว่าลดลง800จากสัปดาห์ที่แล้วก็ต้องเอา800ส่วนด้วยสัปดาห์ที่แล้วมีกี่คนนะคะ สัปดาห์ที่แล้วมีทั้งกี่3,200คิดเป็นร้อยละเท่าไหร่ก็ต้องคูณเข้าด้วย100ตัดทอน0ตัด0 0ตัด0นี่เหลือเลขอะไรคูณกัน เหลือ 800ส่วนด้วยอะไรคะ32
800
8อะไรได้32คะ8 1 8 8 4เท่าไหร่32แสดงว่าก็จะเป็น100ลบกับ4นะเอ้ยไม่ใช่ลบกับ4หาร4นะคะ100หาร4ได้เท่าไหร่เอ่ยได้20เท่าไหร่
100 หาร 4ได้25
25นะคะ
ไอ้บนดันนี้ได้
เอามันเขียน ให้เป็นผู้นำแก่ ให้เป็นผู้นำ
แสดงว่าคนเข้าพิพิธภัณฑ์ก็ลดลง 25% นักเรียนเคยเข้าพิพิธภัณฑ์อะไรบ้างที่หนูรู้จัก
จะพาคุณฝาสัตว์น้ำ
เนี่ยสัตว์น้ำก็ เรียกพิพิธภัณฑ์
สัตว์น้ำที่ไหนศรีสะเกษเหรอ
ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็ตอนที่ผู้พาไปเที่ยวเนาะ
เฮ้ยป่ะกูบอกเอาหลงดิ
ที่ไหน
อยู่หมองกันนะที่มันเป็นอุโมงค์ที่มันจะมีฟ้าหัว
กูเลย บอกที่ พูดไม่ได้
กันนั่นแหละพิพิธภัณฑ์
ฉลามฟ้า
เราไม่เบิร์เราไม่เบิร์
สัตว์น้ำศรีสะเกษ
ตอนนั้นศรีสะเกษ
เวลาก่อน
ครูยังไม่เคยไปเลย
กูเลยเป็น
เคยไป
ก่อน
ผู้ไปเที่ยว
ตายก่อนก่อนนะ
ครูไม่ได้ไปตอนนั้นครูยังไม่มา
กูเลยเอาที่เป้า
ตอนอยู่ป.2 ผู้
ได้
ฮะ
ตอนหนูอยู่ป.2ผู้มาแล้วผู้ยังมาสอนกันอีก
อ่ะทุกคนครูมาตอนปไหนตอนหนูอยู่ปไหน
ป.2
ผู้มาตอนอยู่ป.3
ไม่รู้ตอนป.2ก็ยังไม่ได้เรียนนะ
จำด้วย
ผู้มาตอนหนึ่ง
เข้าเป็นหนึ่ง
ไม่ได้ทำหนังไปตอนหนึ่ง
ผมยังไม่เห็นผู้ตอนที่มาอยู่นะแล้วมาของกับผม
เฮ้ยไปแม่บอกกูเอากูทำก็เปิดของกูเป็นตอนคณิตแท้
ไอ้โมดันดี
เขาจำได้
ตอนอยู่ในห้องป.2
มาแหละกูผัดอะไรก็
ว่าเราบ่อยู่
เราอยู่
ก็ตอนนั้นหนูอยู่ป .3
เที่ยงก็สูงก็ดอกซื้อเจ้าเที่ยงก็บ้านห่วย
ป.3
ป .3 ครูไม่ได้อยู่มาไม่ได้มาสอนตอนป.2
เจ้า
นะครูมาหนูตอนป.3 นะคะ
จำได้แค่ว่าผู้สอนอยู่ในห้องป.
จำไม่ได้ จำได้แต่ปีนี้
ครูไม่ได้สอนป.2
หมายถึงผู้สอนคณิตอยู่ในห้องป.2ตอนที่ครูมาค่ะ
อ๋อเหรอ
จำได้
อ่า
กูจำอะไรยังเลย
ผู้ใจเสือสีอะไรหมวก
แต่ครูไม่เคยพาหนูไปอควาเรียมแน่นอนเพราะครูไม่เคยไป
จะล่างไป
ครูไม่เคยพาไปอควาเรียมแน่นอน
โรงเรียนผู้แปดผู้
สาบาน สาบานได้เกียรติของลูกเสือ
ผู้แปดพาไปลูกเสือ
ครูพาไปแต่
ผู้แปดพาบอกเลยนะ
ล่าสัตว์
จำได้เลยที่กูร้องเพลงอะไรนะ
หมดแล้ววันนี้หมดแล้ว
เย้
เบิ่งแนวมีประโยชน์ครับเบิ่งแนวมีประโยชน์
คุ้นเคยกับคำว่ายากุซ่ากลุ่มคนผู้มีอิทธิพลมืดในประเทศญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นจากการ์ตูน
คือพวกฟังเขาจะเว่าเรื่องนี้เกี่ยวกับ
ภาพยนตร์ หรือว่าตามข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ และวันนี้ครับ เราจะพาคุณมารู้จักกับ
ฟังครับฟังครับ
10 อันดับความจริงเกี่ยวกับยากุซ่าที่คุณอาจไม่เคยรู้
Yes. ยา
อันดับที่ 10 ที่มาของคำว่ายากุซ่า
คุณคงคุ้นเคยกับคำว่ายากุซ่ากลุ่มคนผู้มีอิทธิพลมืดในประเทศญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นจากการ์ตูน
คำว่ายากุซ่ามีที่มาจากการเล่นไพ่โออิโชคาบุในประเทศญี่ปุ่นซึ่งมีกติกาอยู่ว่าให้ผู้เล่นแต่ละคนนำตัวเลขที่มีอยู่บนไพ่มาบวกกันแล้วนำตัวเลขตัวสุดท้ายมานับเป็นคะแนนยกตัวอย่างเช่น
ภาพยนตร์หรือว่าตามข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ และวันนี้ครับเราจะพาคุณมารู้จักกับ 10 อันดับความจริงเกี่ยวกับยากุซ่า ที่คุณอาจไม่เคยรู้
หากคุณหยิบได้ไพ่หมายเลข 8 9 และ 3 จะทำให้มีผลรวมเท่ากับ 20 ซึ่งหมายความว่าตอนนี้คุณมีเพียง 0 คะแนนเท่านั้นและมันแย่มากๆโดยที่การนับเลขแบบญี่ปุ่นดั้งเดิม
อันดับที่ 10 ที่มาของคำว่ายากุซ่า คำว่ายากุซ่ามีที่มาจากการเล่นไพ่โออิโชคาบุในประเทศญี่ปุ่นซึ่งมีกติกาอยู่ว่า
จะอ่านออกเสียงเลข 8 เลข 9 และเลข
ให้ผู้เล่นแต่ละคนนำตัวเลขที่มีอยู่บนไพ่มาบวกกัน
3 ว่ายากุและซาตามลำดับ
แล้วนำตัวเลขตัวสุดท้ายมานับเป็นคะแนน
และเหตุผลที่เขาเลือกคำว่ายากุซ่านั่นก็เป็นเพราะว่าคนที่ถือไพ่ชุดนี้จะต้องมีความสามารถสูงและเก่งกาจจริง
ยกตัวอย่างเช่น หากคุณหยิบได้ไพ่หมายเลข 8 9 และ 3 จะทำให้มีผลรวมเท่ากับ 20 ซึ่งหมายความว่าตอนนี้คุณมีเพียง 0คะแนนเท่านั้นและมันแย่มากๆ
ๆเท่านั้นจึงจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นผู้ชนะได้
โดยที่การนับเลขแบบญี่ปุ่นดั้งเดิมจะอ่านออกเสียงเลข 8 เลข
อันดับที่ 9 ยุคแรกเริ่มของยากุซ่า
9 และเลข
แม้ในปัจจุบันจะยังไม่มีใคสามารถฟันธงได้
3 ว่ายา อูและซ่าตามลำดับ
100% ว่ายากุซ่ามีต้นกำเนิดอย่างไรแต่ก็มีนักวิชาการบางกลุ่มได้สันนิษฐานว่ายากุซ่ามีต้นกำเนิดมาจากคนรับใช้ของโชกุนหรือที่เรียกว่าฮาตาโมะยักโกะ
และเหตุผลที่เขาเรียกเขาว่ายากุซ่านั่นก็เป็นเพราะว่าคนที่ถือไพ่ชุดนี้ต้องมีความสามารถสูงและเก่งกาจจริงๆเท่านั้นจึงจะสามารถพลิกสถานการณ์กลับมาเป็นผู้ชนะได้
และในศตวรรษที่ 17 ได้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองในประเทศญี่ปุ่นจึงทำให้คนกลุ่มที่อ้างตัวเองว่าเป็นผู้รับใช้โชกุนประกาศตัวว่าพวกเขาเป็นผู้รักษากฎระเบียบและปกป้องทุกคนจากภัยอันตราย
อันดับที่ 9 ยุคแรกเริ่มของยากุซ่า แม้ในปัจจุบันก็ยังไม่มีใครสามารถฟันธงได้ 100% ว่ายากุซ่ามีจุดกำเนิดอย่างไรแต่ก็มีนักวิชาการบางกลุ่มได้สันนิษฐานว่ายากุซ่ามีต้นกำเนิดมาจากคนรับใช้ของโชกุนหรือที่เรียกว่าฮาตาโมะยักโกะและในศตวรรษที่
นั่นจึงทำให้พวกเขาเรียกเก็บเงินจากชาวบ้านเพื่อเป็นค่าตอบแทน
17 ได้เกิดความวุ่นวายทางการเมืองในประเทศญี่ปุ่นจึงทำให้คนกลุ่มที่อ้างตัวเองว่าเป็นผู้รับใช้โชกุนประกาศตัวว่าพวกเขาเป็นผู้รักษากฎระเบียบและปกป้องผู้คนจากภัยอันตราย
อันดับที่ 8 การปกครองภายในแก๊งยากุซ่า การที่คุณจะเข้ามาเป็นสมาชิกของแก๊งยากุซ่าได้นั้นก่อนอื่นคุณต้องตัดขาดความสัมพันธ์ทั้งหมดจากครอบครัวของคุณ จากนั้นคุณต้องมอบความจงรักภักดีทั้งหมดให้กับหัวหน้าแก๊งและคุณต้องคิดว่าสมาชิกภายในแก๊งคือคนในครอบครัวและสุดท้ายคุณต้องเชื่อฟังคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณ
นั่นจึงทำให้พวกเขาเรียกเก็บเงินจากชาวบ้านเพื่อเป็นค่าตอบแทน อันดับที่ 8 การปกครองภายในแก๊งยากุซ่า
โดยในครอบครัวยากุซ่านี้จะมีการปกครองแบบเป็นลำดับขั้น
การที่คุณจะเข้ามาเป็นสมาชิกของแก๊งยากุซ่าได้นั้นก่อนอื่นคุณต้องตัดขาดความสัมพันธ์ทั้งหมดจากครอบครัวของคุณจากนั้นคุณต้อง
ซึ่งมีโอยะบุนเป็นผู้นำสูงสุดถัดมาจะเป็นวาคากาชิระที่เป็นผู้สั่งการระดับภูมิภาคจาก
ผู้หญิงก็
มอบความ
นั้นจึง
สักลาย
จงรักภักดีทั้งหมดให้กับหัวหน้าแก๊งและคุณต้องคิดว่าสมาชิกภายในแก๊งคือคนในครอบครัว
เป็นระดับเคียวไดหรือผู้ปกครองระดับท้องถิ่นและโคบุนที่เป็นลูกน้องระดับล่างสุด
และสุดท้ายคุณต้องเชื่อฟังคนที่มีตำแหน่งสูงกว่าคุณ
อันดับที่ 7 จำนวนยากุซ่าในประเทศญี่ปุ่น
โดยในครอบครัวยากุซ่านี้จะมีการปกครองแบบเป็นลำดับขั้น
ในช่วงปี 1960 จำนวนยากุซ่าในประเทศญี่ปุ่นเติบโตขึ้นเป็นอย่างมากและจากการรายงานของกรมตำรวจพบว่ามีจำนวนยากุซ่าเพิ่มสูงถึง
ซึ่งมีโอยะบุนเป็นผู้นำสูงสุดถัดมาจึงเป็นวาคากาชิระที่เป็นผู้สั่งการระดับภูมิภาคจากนั้นจึงเป็นระดับเคียวไดหรือผู้ปกครองระดับท้องถิ่นและโคบุนที่เป็นลูกน้องระดับล่างสุด
184,000 คน ซึ่งคิดเป็นครึ่งหนึ่งของจำนวนตำรวจในประเทศญี่ปุ่น และในปี 2015 ที่ผ่านมาจากการสำรวจพบว่ามีจำนวนยากุซ่าหลงเหลือเพียง
อันดับที่ 7 จำนวนยากุซ่าในประเทศญี่ปุ่น ในช่วงปี
53,000 คนเท่านั้น
1960 จำนวนยากุซ่าในประเทศญี่ปุ่นเติบโตขึ้นเป็นอย่างมากและจากการรายงานของกรมตำรวจพบว่ามีจำนวนยากุซ่าเพิ่มสูงถึง
อันดับที่ 6 แก๊งยากุซ่าในปัจจุบัน อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วว่ายากุซ่าในปัจจุบันมีประมาณ 53,000 คนซึ่งเราสามารถแบ่งแก๊งยากุซ่าได้เป็น
184,000 คน ซึ่งคิดเป็นครึ่งหนึ่งของจำนวนตำรวจในประเทศญี่ปุ่น
3 แก๊งใหญ่ได้แก่
และในปี 2015 ที่ผ่านมาจากผลสำรวจพบว่ามีจำนวนยากุซ่าหลงเหลือเพียง
แก๊งยามากุชิกุมิของนายชิโนบุซึกะสะมีจำนวนสมาชิกประมาณ
53,000 คนเท่านั้น
23,400คนหรือเกือบๆครึ่งหนึ่งของยากุซ่าทั้งหมด
อันดับที่ 6 แก๊งยากุซ่าในปัจจุบัน
แก๊งซูมิโยชิอากิของนายอิซาโอะเซกิเป็นแก๊งที่มีอิทธิพลในแถบโอซาก้ามีสมาชิกประมาณ
อย่างที่ได้กล่าวมาแล้วว่ายากุซ่าในปัจจุบันมีประมาณ 53,000 คน ซึ่งเราสามารถแบ่งแก๊งยากุซ่าได้เป็น 3 แก๊งใหญ่ได้แก่
8,500 คน และแก๊งอินางาวะกาอิที่มีอิทธิพลในแถบโตเกียวและโยโกฮาม่ามีสมาชิกประมาณ
แก๊งยามากุชิงุมิของนายชิโนบุสึกะสะมีจำนวนสมาชิกประมาณ
6,600 คน อันดับที่
23,400 คนหรือเกือบๆครึ่งหนึ่งของยากุซ่าทั้งหมด
5 รอยสัก รอยสักและยากุซ่าถือเป็นของคู่กันซึ่งรอยสักถือเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งของพวกเขา
แก๊งซูมิโยชิอากิของนายอิซาโอะเซกิเป็นแก๊งที่มีอิทธิพลในแถบโอซาก้ามีสมาชิกประมาณ
เพราะการสักนั้นจะต้องเป็นการสักด้วยเหล็กหรือไม้ไผ่แบบดั้งเดิมเท่านั้นและจะไม่มีการยินยอมให้ใช้เครื่องสักสมัยใหม่เด็ดขาดซึ่งการสักด้วยวิธีการดั้งเดิมนี้จะใช้เวลาในการสักนานกว่า
8,500 คน และแก๊งอินางาวะกาอิที่มีอิทธิพลในแถบโตเกียวและโยโกฮาม่ามีสมาชิกประมาณ 6,600 คน
มีขั้นตอนมากกว่า
อันดับที่ 5 รอยสัก
และมีความเจ็บปวดมากกว่า
รอยสักและยากุซ่าถือเป็นของคู่กันซึ่งรอยสักถือเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่งของพวกเขาเพราะการสักนั้นจะต้องเป็นการสักด้วยเหล็กหรือไม้ไผ่แบบดั้งเดิมเท่านั้น
นอกจากนี้คนในประเทศญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะพยายามหลีกเลี่ยงการสักเพราะอาจทำให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าเขาเป็นสมาชิกของแก๊งยากุซ่า
และจะไม่มีการยินยอมให้ใช้เครื่องสักสมัยใหม่เด็ดขาดซึ่งการสักด้วยวิธีการดั้งเดิมนี้จะใช้เวลาในการสักนานกว่ามีขั้นตอนมากกว่าและมีความเจ็บปวดมากกว่า
อันดับที่ 4 การตัดนิ้วแทนการขอโทษ การตัดนิ้วเพื่อแสดงการขอโทษถือเป็นอีกหนึ่งประเพณีของยากุซ่าที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาซึ่งเขาเรียกมันว่ายูบิสึเนะซึ่งวิธีการก็คือเมื่อคุณทำผิดครั้งแรกคุณจะต้องถูกตัดนิ้วก้อยข้างซ้ายออกไปหนึ่งข้อแล้วห่อมันด้วยกระดาจากนั้น
นอกจากนี้คนในประเทศญี่ปุ่นส่วนใหญ่จะพยายามหลีกเลี่ยงการสักเพราะอาจทำให้คนอื่นเข้าใจผิดว่าเขาเป็นสมาชิกของแก๊งยากุซ่า
กินข้าวได้เลย
คุณจึงนำมันไปส่งมอบให้กับหัวหน้าของคุณเพื่อเป็นการแสดงการสำนึกผิด
อันดับที่ 4 การตัดนิ้วแทนการขอโทษ
และยังเป็นการขอให้หัวหน้ายกโทษให้กับคุณ
การตัดนิ้วเพื่อแสดงการขอโทษถือเป็นอีกหนึ่งประเพณีของยากุซ่าที่ปฏิบัติสืบทอดกันมาซึ่งเขาเรียกมันว่าอิริซึเนะซึ่งวิธีการก็คือเมื่อคุณทำผิดครั้งแรกคุณจะต้องถูกตัดนิ้วก้อยข้างซ้ายออกไปหนึ่งข้อแล้วห่อมันด้วยกระดาษจากนั้นคุณจึงนำมันไปส่งมอบให้กับหัวหน้าของคุณเพื่อเป็นการแสดงการสำนึกผิดและยังเป็นการขอให้หัวหน้ายกโทษให้กับคุณ
อันดับที่ 3 หน้าที่ของยากุซ่า ยากุซ่ามีความเกี่ยวพันกับอาชญากรรมหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดการค้ามนุษย์การฟอกเงินการค้าอาวุธหรือการปล่อยเงินกู้ และนอกจากนี้ยากุซ่ายังมีทีมที่คอยจับตาคนดังจากแวดวงต่างๆและคอยเก็บข้อมูลของพวกเขาเป็นประจำสม่ำเสมอและเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกยากุซ่าต้องการรีดไถเงิน
อันดับที่ 3 หน้าที่ของยากุซ่า
พวกเขาจะเอาข้อมูลเหล่านี้ออกมาขู่คุณ
ยากุซ่ามีความเกี่ยวพันกับอาชญากรรมหลากหลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดการค้ามนุษย์การฟอกเงินการค้าอาวุธ
และหากเหยื่อไม่ยอมทำตามข้อมูลดำมืดของพวกเขาก็จะถูกเผยแพร่สู่สาธารณชน
หรือการปล่อยเงินกู้
อันดับที่ 2 ความร่ำรวยของยากุซ่า
และนอกจากนี้ยากุซ่ายังมีทีมที่คอยจับตาคนดังจากแวดวงต่างๆและคอยเก็บข้อมูลของพวกเขาเป็นประจำสม่ำเสมอ
แน่นอนว่ายากุซ่าที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมต่างๆจะต้องมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง
และเมื่อไหร่ก็ตามที่พวกยากุซ่าต้องการรีดไถเงินพวกเขาจะเอาข้อมูลเหล่านี้ออกมาข่มขู่
และจากรายงานของกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาพบว่า
และหากเหยื่อไม่ยอมทำตามข้อมูลดำมืดของพวกเขาก็จะถูกเผยแพร่สู่สาธารณชน
แก๊งยามากุชิกูมิมีทรัพย์สินและเงินสดประมาณ 80,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ 2.7 ล้านล้านบาท
อันดับที่ 2 ความร่ำรวยของยากุซ่า
ซึ่งมันทำให้พวกเขากลายเป็นองค์กรอาชญากรรมที่รวยที่สุดในโลก
แน่นอนว่ายากุซ่าที่เกี่ยวข้องกับอาชญากรรมต่างๆ จะต้องมีเรื่องของเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง
อันดับที่ 1 ความดีของยากุซ่า
และจากรายงานของกระทรวงการคลังสหรัฐอเมริกาพบว่า
ในวันที่ 17 มกราคมปี 1995 ได้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงขนาด 7.2 ริกเตอร์
แก๊งยามากุชิคูมิมีทรัพย์สินและเงินสดประมาณ
ที่จังหวัดเฮียวโงะประเทศญี่ปุ่น
80,000 ล้านเหรียญสหรัฐหรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ
ซึ่งมันได้สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนประชาชนกว่า 200,000 หลังและมีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น
2.7 ล้านล้านบาท ซึ่งมันทำให้พวกเขากลายเป็นองค์กรอาชญากรรมที่รวยที่สุดในโลก
6,434 คน และจากภัยพิบัติในครั้งนี้แก๊งยามากุชิกุมิเป็นยากุซ่าแก๊งแรกที่เข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัย
อันดับที่ 1 ความดีของยากุซ่า ในวันที่ 17 มกราคมปี
ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาผู้คนการลำเลียงเสบียงอาหารและการสร้างที่พักอาศัยชั่วคราว
1995 ได้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรงขนาด 7.2 ริกเตอร์ที่จังหวัดเฮียวโงะประเทศญี่ปุ่น ซึ่งมันได้สร้างความเสียหายให้กับบ้านเรือนประชาชนกว่า 200,000 หลัง และมีผู้เสียชีวิตทั้งสิ้น 6,434 คน และจากภัยพิบัติในครั้งนี้ แก๊งยามากุชิคูมิเป็นยากุซ่าแก๊งแรกที่เข้ามาช่วยเหลือผู้ประสบภัย ไม่ว่าจะเป็นการค้นหาผู้คน การลำเลียงเสบียงอาหาร และการสร้างที่พักอาศัยชั่วคราว
หมดแล้ว ไปกินข้าวได้
เยอะ